วันนี้มาพบกับคุณครูฟ้ารุ้งการเอื้อเฟื้ออีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกันในหน่วยข้าว อันดับแรกค่ะ เราต้องมารู้จักข้าวก่อนนะคะ ว่าข้าวเนี่ยมีกี่ชนิดกันนะ อ่า อันนี้คือข้าวเปลือกค่ะ ข้าวเปลือกเขาจะมีสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะ อันนี้ข้าวเปลือกนี้นะคะ เราไม่สามารถนำมารับประทานได้เลยนะคะ ข้าวเปลือกนะคะ เขาจะมีไว้สำหรับเพาะต้นกล้าไว้เพื่อ ไว้สำหรับการดำนานะ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นข้าวสาร ซึ่งข้าวสารนี้นะคะ เราก็ต้องนำไปหุงให้สุกก่อนนะคะ เราถึงจะนำมารับประทานได้ค่ะ แล้วก็มีข้าวสารอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าข้าวหอมมะลิ ซึ่งข้าวหอมมะลินะคะ ถ้าเราหุงเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขา และข้าวเขาก็จะนิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกข้าวนึงคือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะ เด็กๆอาจจะเคยได้ทานกับหมูปิ้งใช่ไหมก่อนมาโรงเรียน อ่า นี่แหละข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งจะเป็นข้าว ข้าวเหนียวเนี่ยจะเป็นอาหารหลักของคนภาคอีสานเลยนะ ลักษณะของต้นข้าวค่ะ ต้นข้าวที่เราเคยเห็นก็จะเป็นเขียวๆอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ แล้วมีเม็ดข้าวข้างบน งั้นเรามาดูกันหน่อยซิว่าต้นข้าวมีส่วนประกอบเป็นอย่างไรบ้างนะ อันดับแรกค่ะที่เราเห็นสีน้ำตาลข้างบนยอดต้นข้าวนั้นเขาเรียกว่ารวงข้าวนะคะ รวงข้าว แล้วก็ใบยาวๆที่โผล่มาจากต้นข้าวนี้นะคะ เขาเรียกว่าใบ และต้นของต้นข้าวนะคะ จะมีเขาเรียกว่าต้นแขนงนะคะ ที่จะยืดยาวขึ้นมาเพื่อรับ เอ่อ แสงอาทิตย์เนาะ แล้ว แล้วก็คอยป้องกัน เอ่อ ยอดข้าวไมาให้ล้มด้วยนะ แล้วก็มีต้นแขนง แล้วก็ต้องมีลำต้นค่ะ ลำต้นนี้นะคะ เขาจะอยู่ในโคนที่อยู่ เอ่อ ในแปลงนาข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้สุดท้ายนี่คือรากนะคะ ซึ่งรากก็มีหน้าที่ดูดซับสารอาหารนะคะ เพื่อไปเลี้ยงลำต้นของต้นข้าวนั่นเอง ขั้นตอนการทำนาค่ะ การทำนานะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราต้องไถนา ไถนานี้นะคะ มันคือการ เอ่อ เตรียมหน้าดิน เตรียมดินให้พร้อมต่อการดำนา เพื่อเป็นการปรับหน้าดินนะคะ เพื่อให้ได้รับอากาศ มีสารอาหารใหม่ เพื่อให้ต้นข้าว เอ่อ ที่กำลังจะปลูกค่ะ ได้รับสารอาหารให้ มากๆนั่นเองนะ แล้วต่อไปคือการดำนาค่ะ อย่างที่คุณครูฟ้าบอกไปตอนแรกนะคะ ว่าข้าวเปลือกใช่ไหม เขาจะต้องนำไปเพาะเพื่อเป็นต้นกล้าต้นเล็กๆ แล้วก็เมื่อเพาะได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาต้นกล้าของต้นข้าวเนี่ยไปดำ คือการปักลงไปใน นาข้าวนะคะ ต้องปักเรียงให้สวยงามด้วยนะ เมื่อ ต้นข้าวค่ะ พอดำนาเสร็จแล้วต้นข้าวก็จะเริ่มเจริญเติบโต ระหว่างนั้นเราก็ต้องใส่ปุ๋ย แล้วก็ดูแลถอนหญ้านะคะ เพื่อไม่ให้หญ้าเนี่ยมาแย่งสารอาหารของต้นข้าวของเรา พอต้นข้าวของเราเปลี่ยนจากสีเขียว มีรวงข้าว เปลี่ยนจากสีเขียวกลายไปเป็นสีเหลืองทองสวยงามแล้วเนี่ย เราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะคะ อ่ะ แล้วก็ เอ่อ มีประเพณีการเกี่ยวข้าวด้วยนะ ซึ่งอย่างแรกที่คุณครูฟ้าจะพูดถึง โอ้ คนเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เอ่อ ประเพณีนี้นะคะ เขาเรียกว่าการลงแขกเกี่ยวข้าว การลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ เป็นประเพณีที่สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างคนในชุมชน เป็นการอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยกัน เพราะทุกคนเนี่ยต้องมาช่วยกันเกี่ยวข้าว วันนี้ไปนาของนายก พรุ่งนี้ไปนาของนายขอ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่าการเกี่ยวข้าวต้องใช้คนเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกประเพณีนึงค่ะ คือการ เรียกขวัญข้าวนะคะ เป็นการขอขมาต่อต้นข้าวทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับต้นข้าว เช่นการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ และเป็นการขอบคุณพระแม่โพธิ์ศพค่ะ ที่ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่พื้นนาของเรานั่นเอง เรามารู้จักประโยชน์ของข้าวกันบ้างนะคะ ซึ่งข้าวนะคะสามารถนำมาทำอาหารทั้งคาวและหวานได้ค่ะ เช่นขนม หรือว่านำมาแปรรูปเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว และเส้นขนมจีนได้ด้วยนะ ข้าวจัดว่ามีประโยชน์และมีคุณค่าต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากค่ะ ซึ่งเด็กๆก็จะเห็นได้จากเมนูที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ โอ้โห เป็นยังไงคะ น่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหม แล้วสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฟ้าก็มีความรู้ให้เด็กๆมากมายเลยนะคะ ในหน่วยข้าวนะคะ ซึ่งสัปดาห์หน้าค่ะ จะเป็น หน่วยอะไรนะคะ ครูฟ้าขอฝากติดตามไว้ในห้องเรียนครูฟ้ารุ้งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย